โอ๊ยพ่อพูดไม่รู้เรื่องหรือไง ไม่ต้องรู้หรอก รู้เงี้ยไปแท็กซี่ดีกว่าดูดิผมฟูหมดแล้ว
พ่อขอโทษนะลูกฐานะบ้านเราไม่ค่อยดีอะลูกลูกยังไม่มีงานทำเลยให้พ่อมารับมาส่งนี้ดีกว่าเนาะ
โอ๊ยพ่อพอพอพอรำคาญมากเลยอะ ไปได้แล้ว
อ่ะวันนี้ไหนๆก็เป็นวันดีของลูกแล้วเซลฟี่กันหน่อยนะ หนึ่งสองสาม วันนี้เป็นวันดีของลูกโชคดีนะลูกสู้ๆ
โอ๊ยพ่อพ่อไปได้แล้วหนูจะไปแล้ว โห ครึ่งชั่วโมงแล้วทำไมยังไม่เรียกสัมภาษณ์อีกเนี่ย
น้องคะ พี่ว่าเราไม่ต้องรอเจ้าของร้านแล้วล่ะค่ะเชิญเข้าไปสัมภาษณ์ด้านในกับพี่ก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เชิญนั่งได้เลยค่ะ ขอโทษทีนะที่พี่ให้เรารอนานตอนแรกพี่จะให้เจ้าของร้านมาสัมภาษณ์ด้วยแต่พี่ติดต่อเขาไม่ได้เลยไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่า อ่ะพี่ขอดูเอกสารเราหน่อยละกัน
ได้ค่ะ
ไหนเราลองบอกนิสัยของตัวเองแล้วก็งานอดิเรกที่ชอบทำมาหน่อยสิคะ
หนูเป็นคนร่าเริงค่ะแล้วก็เข้ากับคนง่ายก็เลยชอบงานบริการค่ะส่วนงานอดิเรกนะคะก็จะมีช้อปปิ้งเที่ยวต่างประเทศค่ะนี่ก็เพิ่งไปโซนยุโรปมานะคะหนูไปบ่อยมากๆเลยค่ะ
อ๋อเหรอ แล้วครอบครัวล่ะมีพี่น้องกี่คนพ่อแม่ทำอาชีพอะไร
เอ่อ เอ่อเอ่อหนูเป็นลูกคนเดียวค่ะ
อืม
พ่อเป็นผู้จัดการบริษัทค่ะ
อ๋อ อืม
จริงๆนะคะเมื่อกี้คนขับรถหนูก็เพิ่งขับรถสปอร์ตมาส่งค่ะ จริงๆเขาก็ต้องรอหนูเนี่ยแหละค่ะแต่หนูบอกให้เขากลับไปก่อน
โอเคพอพอพอพี่ไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้นเนาะอืม อ้าวบอส
อ๋อครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ยออยติดต่อคุณไม่ได้เลยก็เลยมาสัมภาษณ์น้องเขาแทนนะคะ
โอ้ยพอดีว่าเมื่อกี้ผมเกิด อุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้โอเคแล้วครับผมว่าสัมภาษณ์ต่อดีกว่า
อ้าว บอสไม่เป็นอะไรนะคะ
เออ ไม่ค่อยสบายนิดนึงนะครับ เออผมว่าสัมภาษณ์ต่อดีกว่า
อ๋อโอเคค่ะ
สวัสดีครับคุณซัน อันนี้ยาที่สั่งซื้อครับผมเอามาให้แล้วครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
อ้าวลูกมาสมัครงานที่นี่เหรอ
อ้าว นี่พ่อน้องเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ คือหนูกับลุงคนนี้รู้จักกันค่ะ แต่ไม่สนิทกัน พอดีลุงแกเป็นวินในหมู่บ้านนะคะ พอเจอหน้าหนูก็ชอบเรียกหนูว่าลูกอะค่ะ หนูบอกให้เลิกเรียกหลายรอบแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ยอมฟังสักที
นั่นน่ะสิบอส เพราะว่าเมื่อกี้สัมภาษณ์น้อง น้องก็ยังบอกอยู่เลยว่าพ่อเป็นผู้จัดการบริษัทนะ
ใช่ค่ะ
หนู ทำไมพูดกับพ่อแบบนี้
พอได้แล้ว เลิกปัญญาอ่อนเรียกคนอื่นว่าลูกสักที ใครจะเป็นมีพ่อเป็นวินมอไซค์มานี่มา
อะไรของเขาเนี่ย
พ่อเลิกทำตัวแบบนี้ได้ไหม พ่อทำให้หนูอายต่อหน้าคนอื่น ก็บอกแล้วไง ว่ามาส่งก็ให้รีบกลับไป
หนูอายเหรอลูก
ใช่ หนูอาย อายที่มีพ่อขับวินแบบเนี้ย ดูพ่อแม่คนอื่นสิ มีฐานะดีๆกันทั้งนั้น ลูกเขาก็สบาย ดูพ่อดิ
แต่วินมอเตอร์ไซค์คนนี้ ส่งลูกเรียนจบปริญญาเลยนะ
อ๋อ นี่คือทวงบุญคุณเหรอ พ่อไปเลยนะ ไม่ต้องมารับหนู เดี๋ยวหนูกลับแท็กซี่ โอ๊ย เบื่อ ขอโทษนะคะ ไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลย เรามาสัมภาษณ์งานต่อกันเลยไหมคะ
ได้จ้ะ
ผมว่า เราไม่ต้องสัมภาษณ์หรอกครับ
จะให้งานเลยเหรอคะ
ไม่หรอกครับ คือผมจะบอกอะไรนะครับ บริษัทของผมเนี่ย ไม่รับคนที่ดูถูกแม้กระทั่งพ่อของตัวเองหรอกครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมรู้ว่าคุณน้าคนนั้นน่ะ เขาเป็นพ่อของเรา
อ่ะวันนี้ไหนๆก็เป็นวันดีของลูกแล้วเซลฟี่กันหน่อยนะ หนึ่งสองสาม วันนี้เป็นวันดีของลูกโชคดีนะลูกสู้ๆ
โอ้ยพ่อพ่อไปได้แล้ว หนูจะไปแล้ว
คุณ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 เป็นไรไหมครับคุณ สงสัยเป็นลมแน่เลยครับยาดมยาดมยาดมอันนี้ครับยาดม
ขอบคุณครับ นี่ ผมเป็นไรไม่รู้ครับอยู่ๆก็หน้ามืดเฉยเลยครับ
สงสัยจะเป็นลมอะครับแต่คุณไม่ต้องพูดอะไรครับบ้านอยู่ไหนครับเดี๋ยวผมไปส่ง
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่พอดีว่าบริษัทผมอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับ
ครับ
นี่ ถ้าผมไม่ได้พี่ไว้เนี่ย ผมคงน่าจะแย่มากเลยครับ ไม่แน่เมื่อกี้อาจจะล้มหัวฟาดพื้นไปแล้วก็ได้ครับ ถ้างั้นก็ เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ เออ เออแป๊บนึงนะครับ อ๋อนี่ครับพี่
เฮ้ย
ถือว่าเป็นค่าสินน้ำใจแล้วกันครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับผมรับไม่ได้หรอกครับคุณเป็นขนาดเนี้ยถ้าเป็นคนอื่นมาเขาก็ช่วยอยู่ดีครับ
พี่นี่ เป็นคนดีมากเลยนะครับ ถ้างั้น เอางี้แล้วกันครับเดี๋ยวพี่เนี่ยไปซื้อยาให้ผมหน่อยแล้วกันแล้วก็เงินทอนที่เหลือเนี่ยถือว่าเป็นทิปแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
แล้วพี่ก็ช่วยเอาไปที่บริษัท bangrak ให้หน่อยบอกว่ามาหาคุณซันนะครับ
ครับได้ครับ
นี่ครับ
ได้
ถ้างั้น ยาตรงนี้ผมขอไว้ก่อนนะพี่
ครับผม
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ นี่คุณ ผมจะสอนอะไรให้นะครับ คนที่ดูถูกแม้กระทั่งบุพการีของตัวเองเนี่ย มันไม่มีทางเจริญหรอกครับ และอีกอย่างเนี่ย เราไม่รับคนแบบคุณหรอกนะครับ ผมว่าคุณเนี่ย น่าจะรู้นะครับ ว่าควรจะทำไงต่อ ถ้าเกิดว่าคุณคิดได้ และมีความเป็นมนุษย์พอ
หนูขอโทษนะคะพ่อ หนูผิดเองอะที่ทำให้พ่อเสียใจ
ไม่เป็นไรหรอกลูก อย่าว่าตัวเองแบบนั้น หนูเป็นคนเก่งอยู่แล้ว
แต่หนูต้องทำให้พ่อผิดหวังอะ ทั้งๆที่หนูก็ยังหางานไม่ได้เลยอะ
ถ้างั้นก็ มาทำงานที่นี่แล้วกันครับ เอาจริงๆนะครับคนเราเนี่ยผิดพลาดกันได้นะครับ แต่ถ้ารู้จักแก้ไข รู้จักทำในสิ่งที่ผิดให้เป็นถูกได้เนี่ย ยังไงเนี่ยผมก็ให้โอกาสครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ดีใจด้วยนะลูก